โคลิฟอร์มแบคทีเรีย คือกลุ่มของแบคทีเรียในวงศ์เอนเทอโรแบคทีเรีย เป็นแบคทีเรียแกรมลบ รูปร่างเป็นท่อน ไม่สร้างสปอร์ เจริญเติบโตได้ในที่มีออกซิเจนและไม่มีออกซิเจน ไม่ทนความร้อน สามารถทำลายได้ง่ายด้วยความร้อนระดับการพาสเจอร์ไรซ์ แบ่งออกเป็นสองชนิด คือ ฟีคอลโคลิฟอร์ม ได้แก่ เอสเชอริเชีย มักพบอยู่ในลำไส้ของมนุษย์และสัตว์เลือดอุ่น ถูกขับออกมากับอุจจาระ นอนฟีคอลโคลิฟอร์ม ได้แก่ เอนเทอโรแบคเตอร์ เคลบเซลลา ซิโทรแบคเตอร์ เชอราเทีย ฮาฟเนีย อินพูลู ดินและพืช ซึ่งโคลิฟอร์มแบคทีเรีย เป็นแบคทีเรียชี้แนะ ถ้าตรวจพบในน้ำ แสดงว่าน้ำนั้นมีการปนเปื้อนของเสีย และเชื้อก่อโรคที่ทำให้เกิดโรคในระบบทางเดินอาหาร
การตรวจจุลินทรีย์ Most Probable Number หรือ MPN วิธีการตรวจจุลินทรีย์ในอาหารโดยวิธีการประมาณจำนวนเชื้อในอาหาร ใช้กับอาหารที่มีความหนาแน่นของเชื้อน้อย ใช้ในการตรวจวิเคราะห์จำนวนแบคทีเรีย โดยหลักการของมันเนี่ยเป็นการวิเคราะห์ปริมาณของเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรีย โดยอาศัยความสามารถในการย่อยสารอาหารให้เกิดก๊าซในหลอดทดลอง จากจำนวนของหลอดที่ให้ผล positive ของแต่ละการเจือจาง สาม ระดับ และนำไปอ่านค่าในตารางดัชนี MPN โดย MPN Index เนี่ยจะบอกจำนวนของโคลิฟอร์มที่มีอยู่ในน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร โดยค่าในตารางดัชนี MPN นี้เป็นค่าการวิเคราะห์ทางสถิติ ซึ่งจะเป็นการประมาณทางสถิติถึงปริมาณของโคลิฟอร์มที่น่าจะตรวจพบได้ในน้ำ ซึ่งวิธีนี้เหมาะสำหรับตัวอย่างที่เป็นน้ำขุ่นหรือน้ำเสียต่างๆ
ลักษณะที่เกิด วิธีดำเนินการวิจัย การตรวจสอบปริมาณแบคทีเรียโคลิฟอร์มด้วยวิธี MPN หนึ่ง การตรวจสอบเบื้องต้น ปิเปตตัวอย่างลงใน แอล เอส ที ความเข้มข้น สอง เท่า หลอดละ สิบ มิลลิลิตร จำนวน สิบ หลอด บ่มที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่านและบันทึกผล ผลบวก เกิดก๊าซในหลอดตักก๊าซหรือฟองก๊าซเมื่อเขย่าหลอด ผลลบ ไม่เกิดก๊าซในหลอดตักก๊าซ ถ้าให้ผลลบนำไปบ่มเพิ่มอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่านและบันทึกผลที่ สี่สิบแปด ชั่วโมง สอง การตรวจยืนยัน สำหรับแบคทีเรียโคลิฟอร์ม ถ่ายเชื้อจากหลอด แอล เอส ที Broth ทำให้เกิดผลบวกลงใน Brilliant Green Bile โดยทำหลอดต่อหลอด บ่มที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส นาน สี่สิบแปด ชั่วโมง ผลบวกเกิดก๊าซในหลอด ผลลบไม่เกิดก๊าซในหลอด ตักก๊าซและอ่านบันทึกผลตามจำนวนหลอด ผลที่ให้ผลบวก น้ำค่าที่ได้นำไปเปรียบเทียบกับตาราง MPN
ความสำคัญ ข้อดี วิธีการนี้สามารถนำไปใช้ในการหาปริมาณเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียได้ในน้ำดื่ม น้ำผิวดิน และน้ำทะเล รวมถึงน้ำเสียจากชุมชนและโรงงานอุตสาหกรรม โดยวิธีนี้ปริมาณของเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียในน้ำตัวอย่างจะต้องมีค่าไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย MPN ต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ข้อเสีย เป็นกลุ่มแบคทีเรียแกรมลบ สามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีอากาศและไม่มีอากาศ มักพบในสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับน้ำ หากพบว่ามีการเจือปนในน้ำดื่มมากเกินไป สามารถบ่งชี้ถึงความไม่สะอาดและไม่ถูกสุขลักษณะของแหล่งน้ำดื่มได้
วิธีการป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรีย หนึ่ง ผ่านกระบวนการทำความร้อน เช่น การต้มน้ำเดือด สอง ผ่านระบบเครื่องกรองน้ำที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็สามารถช่วยกำจัดหรือควบคุมปริมาณของแบคทีเรียให้พอเหมาะ และสามารถดื่มน้ำได้อย่างปลอดภัย สาม ใช้คลอรีนฆ่าเชื้อในน้ำ โดยมีความเข้มข้นประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า พี พี เอ็ม